สวัสดีค่ะ เราเป็นตัวแทนหมู่บ้านสีแฟมิลี่ ได้ไปปฏิบัติธรรมที่สำนักปฏิบัติธรรมพุทธสาวิกา จังหวัดชลบุรี เรามา สาม วัน สอง คืนค่ะ มาได้ยังไงนะเหรอ ก็เราจะต้องโทรมาจองกับสำนักก่อนนะคะ ถึงจะมาได้ มาถึง แปดโมงเช้านะคะ ตรวจโควิดด้วย เอ ที เค นะคะ ด้วยตัวเองก่อน พอผลออกมาแล้วก็เอาไปยื่นให้เจ้าหน้าที่ ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในห้องพักจะมีสี่เตียง แต่ว่าตอนนี้เขาให้นอนสองคนนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คือผ้าห่ม หมอน ผ้าปูที่นอน ระเบียงนะคะ ก็กว้างขวาง ห้องน้ำก็เป็นแบบนี้นะคะ น้ำที่ใช้ที่นี่ก็จะเป็นน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ เก็บกระเป๋าแต่งตัวใส่ชุดขาวจะเป็นกางเกงหรือกระโปรงก็ได้นะคะ แต่ต้องใส่สบายด้วย เก้าโมงเช้าก็ไปรับศีลกับแม่ชี ที่นี่ปฏิบัติสวดมนต์นั่งสมาธิสามรอบต่อวัน เริ่มทำวัดเช้าตอนตีสี่ค่ะ เจริญสมาธิภาวนาอีกทีตอนเก้าโมง จบการทำวัดเย็นประมาณสามทุ่มสิบห้านะคะ มีช่วงให้เราพักผ่อน แล้วก็สามารถไปหาที่นั่งทำสมาธิได้เลยค่ะ ร่มรื่นมาก ที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์บางค่ายนะคะ สำหรับเราโอเคเลย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องพะวงเรื่องมือถือ จิตจะได้อยู่กับปัจจุบันไม่ฟุ้งเนาะ ส่วนเรื่องของอาหารนะคะ เลี้ยงดีค่ะ ทานอิ่มทุกมื้อ อาหารอร่อยมาก สำหรับค่าใช้จ่ายในการมาปฏิบัติธรรมที่นี่ฟรีค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจมาปฏิบัติธรรมนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ